ใส่แว่นมาเป็น10 ปีไม่เคยเห็นที่ไหนวัดละเอียดเท่าที่นี่มาก่อน วัดละเอียดและอธิบายชัดเจนมาก
เป็นไงบ้าง
ชอบครับเขาวัดละเอียดมาก
อ๋อพี่เขาใจดีมากเลยเนาะ
โอ้
เรื่องมันเกิดจากว่าพาแฟนมาตัดแว่นใหม่เพราะกลัวเห็นความน่ารักของเราไม่ชัดเจน ก็เลยมาที่หอแว่นเหมือนเดิมแต่วันนี้เป็นสาขาสีลมซอย1ลง BTS ศาลาแดงมาเดินตามทางนี้ไปได้เลยนะ หรือใครจะขับรถมาจอดสีลมคอมเพล็กซ์ก็ได้เดินแป๊บเดียวถึง หน้าร้านสังเกตง่ายๆอยู่ติดริมถนนแบบนี้เลย ถึงข้างนอกจะดูเหมือนคาเฟ่แต่บอกเลยเข้าไปข้างในมีแว่นสวยๆให้เลือกเพียบจากที่ตาลายอยู่แล้วก็ลายกว่าเดิมเพราะเยอะมากจนเลือกไม่ถูก หรือใครเลือกไม่ได้เอาแว่นมาให้พี่ๆที่นี่เขาตัดเลนส์ก็ได้นะ อย่างวันนี้แฟนเราเขาเลือกเป็นแว่นวินเทจจากซีรีส์เรื่องดังมาตัดเลนส์ที่นี่ แต่ไม่ว่าจะเอามาเองหรือซื้อที่ร้านเขาก็แนะนำดีมากๆว่าเลนส์แบบไหนที่เหมาะกับกรอบแบบนี้ วันนี้พี่ที่คอยดูแลเราที่สาขาสีลมซอย1ก็คือพี่เขียว พี่เขียวแล้วพี่ๆพนักงานที่นี่คือน่ารักแล้วก็ใส่ใจมากๆเลย แฟนเรามีปัญหาสายตาสั้นขึ้นแล้วก็ปวดตาบ่อยแต่พี่เขียวก็คือตอบได้ทุกคำถามเลยทุกคน อุปกรณ์ที่นี่ก็คือครบมากเราตัดแว่นมาหลายปีแทบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แล้วเซอร์ไพรส์คือตัดไวมากทุกคนไม่ถึง1อาทิตย์ก็คือแว่นเสร็จแล้ว ต้องขอบคุณหอแว่นแล้วก็พี่ๆที่นี่มากๆเลยที่ทำให้แฟนเราเห็นความสวยของเราชัดขึ้นแล้ว ใครอยากตัดแว่นก็มาเลยนะสีลมซอย1บอกเลยว่าดีจริง